สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องนุ่งลุงป่าอาหมดสุขุสุคนครับผมเต่าตะแขวตะหยองนุ่มสามทิดชาแนลแม่กแล้วครับครับกับสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาสุขุทุกคนอย่างเป็นทางการครับหลังจากเมื่อวานเนาะครับสามทิศประเทศคลิป มาสวัสดีปีใหม่พ่อพี่น้องเฮายากหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเทิงเหตุการณ์เหตุงานนํครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่พ่อพี่น้องเฮาอยู่คอกไก่นี่แหละครับเพิ่งออกเวียนออกการออกงานมาเนาะครับ ครับก็อยู่คอกไก่นี่แหละครับมาเกียไก่ครับ เป็นยังไงเนาะปีใหม่ทางบ้าน พ่อแม่พี่น้องเฮามวนกันบ่เป็นจังได ไก่กระเจียแล้วล่ะครับนี่ หกจากน้อย บ่ได้มากวดบ่ได้มาทำความสะอาดครับช่วงปีใหม่นี่ก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างครับ ทั้งยากทั้ง เวียกทั้งงานทั้งยากทั้ง การเลือกตั้งผู้นำหมู่บ้านนํครับเราก็มา แล้วแล้วก็เป็นปีใหม่เนาะครับ ลูกหลานก็เริ่มทยอย ลงกรุงเทพกรุงไทยไปทำการทำงานหาเงินหาค่ำคือเก่าแล้วล่ะนี่ก็ เมียนพึ่งแล้วครับเด็กน้อยเขามาเฮ็ด เข้าดาวกันอยู่นี่ครับ ไก่ก็เริ่มพ่อมีแน่แล้วครับเพราะว่า ช่วงนั้นมากะ มาก กินมากกัด ก็เหลือหน่อยๆสามทิศกับบ่ได้ เพี้ยนได้เฮ็ดเอาปานใดครับมันก็ยากการยากงานคือว่าล่ะก็เลยปล่อยตามธรรมชาติครับตอนนี้ไก่ก็ เริ่มสิกลับขึ้นมาหลายอีกแล้วครับ หลายหลายกับเปลืองเขาเปลืองน้ำเนาะพี่น้องก็ เลี้ยงพ่อไป ได้ตอนพี่ตอนน้องเขาอยากมาหามายามไปซะแล้วครับผลไก่หน่อยก็เพิ่งปงปงพร้อมกันสามสี่แม่ครับ นี่ครับแม่หนึ่ง ว่าท่านได้ออกไปหน้าโคกเด้อครับ แล้วจากนี้แล้วครับก็จังสิไปหน้าโคกเนาะครับก็เลยถือโอกาสมา สวัสดี ปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะครับ บ่ท่านได้สวัสดีปีใหม่พ่อพ่อแม่พี่น้องเฮาปานใดครับ มันก็กินเงี้ยกินเขาอิ่มแล้วมันก็เขาป้าเขา ลงไปหาเคี้ยหากินมดกินแมงแล้วล่ะครับใกล้ก็ได้ ก็หลายพอได้ ช่วงสงกรานต์นี่ก็สิหลายอยู่ดอกพี่น้องน่าเทียบ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานน้องนุ่งมาจาก ทำการทำงานกับพ่อได้เอาฝากไว้ต้อนเขาเนาะครับ ผู้เอาลงไปกรุงเทพกรุงไทยก็เฮ็ดให้เขา เอาไปเฮ็ดยาเฮ็ดกินอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็หลายครับ เพราะนี่ครับแม่หนึ่งครับ วงพร้อมกันหลายแม่อยู่ครับ ไปออกไปหน้าโคกพี่น้องมาเนี่ยไปเบิ้ง ไก่หน้าโคกไปเกี่ยไก่หน้าโคกกันครับมื้อนี้สามที่สิได้ พาข้าเจ้าไปพุ่นแล้วครับไปทางอำเภอหน้ามนไปหา ป่าหา พี่น้องเนาะครับแล้วก็สิพาข้าเจ้าแวะไปหา ไออาจารย์นอตตี้นะครับเพิ่นอยากไป เยี่ยมชมสำนักของอาจารย์นอตตี้นะครับ ก็สิได้เฝ้าจังหน่อยอยู่ไปครับไปต่อกันอยู่หน้าโคกครับ ครับก็ออกมาหอดหน้าโคกแล้วครับที่ครับข้างหมักแตง เริ่มเอาออกมาเช็คเบื้องแล้วครับอันไหนมันผุมันพังอันไหนมันใส่ได้เนาะครับอันตัดอันไม้ก็มีครับไม้อยู่ค่าอยู่ หัวหน้าทางปุ่นกับพ่อมีอยู่ดอกครับนี่ ในบ้านเขาไปตัดมาครับ หาเทียมมันบ่พอเนาะครับ นี่ครับเอาไปจะซัก ก็หลังจากมื้อนี้แล้วนะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเริ่มซักแล้วครับที่เขาเริ่มซัก ไปแล้ว ต้นหมักแตงก็งามแล้วครับ สูบน้ำใส่มือก้อนนี่เนาะครับ พ่อเราบ่ยาย พ่อเราบ่ตาเราพ่อเราบ่ ตาเราเมาผักครับเรามารับผักแง่นาง อันซุ่มที่เอาไปพุ่นเอาไปเขาไป
ก็ต้องการแล้วแล้วผักคนเต้าคนเดียว
กับบ่เฝ้าละไปแต่เศร้าแล้วมันหนาว แจ้ยัดไปน้ำมันนี่
ไปแล้วกรุงเทพก็นะหาพักไปเขาอยู่นี่
ฮะ เออเจ้าสิไปน้ำยนบ่ โอ้โหคุณแม่ประหยัดก็สิไปน้ำแม่ประหยัดอยากไปเที่ยวร้อยเอ็ดน้ำ เราเมาพักไป เขาว่าท่านไปเตี่ย ไก่จากตัวไก่ ไก่จากตัว
ไปสามตัว
โอ้ยเด็กหน่อยเพิ่นหาของฝากของตอนให้ลูกให้หลานเพิ่นครับคุณแม่ประหยัด อีตาท่านพ่อนบ่ ตาเรามารับผักอีกแล้ว บรอกโคลี ก็ตัดหลายแล้วครับ ได้นั่งเรารับงานหลายมื้อนี้ซึ่ง สิเอาไปต้อนพี่น้องทางที่สามที่สิบห้าเปิดไปหมดแล้วครับทางร้อยเอ็ด แม่ประหยัดก็สิเอามาไปฝากลูกฝากหลานลงกรุงเทพเนาะครับอีตาเราก็มารับ ไปตลาดครับ แม่นางเหตุงานผู้เดียวมื้อนี้ บักแตงก็งามพ่อซักข้างแล้ว
อาจจะว่าบางแกงเป็นตะเงินบ่เป็นตะเงิน
งามอยู่แล้วคันบ่หนาวก็นี่
มันหนาวกว่านี้
นี่ผัก
เขาเรียกยังไง อยู่นี่แล้ว
นี่ปอว่าอยู่ลูกพี่ตัวข่อยแบบนี้
ไป
ลูกพี่มันว่า
ตัวอย่าง
มันว่ามันบอกมันว่าลูกพี่มันสิเมียทั้ง
นี่ก็ อันนี้เพิ่นเอาของผู้ใดมาเนี่ยยายเนี่ย
มันที่สองตะไหน
ของเฮาหมดบ่เนี่ย
ผัก
เออ
ของเฮาล่ะ
เนี่ยตัวมือมันที่สองที่ไหนเขาได้ว่า
ของยายนางหมดครับนี่ผัก คัน มัน ท่านช่วงเทศกาลมันก็ดีครับ ซุ่มลูกซุ่มหลานเขาลงมาจากกรุงเทพเนาะครับ พ่อแม่เพิ่นก็เอาไปฝากไปต้อน ข้าวโพดยายท่องมันก็สิหลังปีใหม่แต่ว่ามันขายบ่ยากหรอกครับข้าวโพด ผักมันขายได้ตลอดแหละ แต่ว่ามาท่านช่วงเทศกาลก็สิดีแน่เนาะครับเขามาเอาฮอดสวนฮอดหยัง ไม่นี่ก็ว่าสิมาเฮ็ดห่านเฟี้ยงกับท่านเฮ็ดจักเทียได้ปีหนึงแล้วพี่น้องแต่ว่าไม้แดงมันทนอยู่ดอกครับ ทนหมอดทนปวกอยู่ดอก เฟี้ยงนี่ก็สิได้ ผลไปให้เข้าเจ้าอยู่รับปากเข้าเจ้าแล้วล่ะครับ ไหวก็แท่งขึ้นมาหลายแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เอาหาเขียวเอารถไถน้อยรถ ไถน้อยรถคูปตารถหยังเข้าเขาไปขูดไปหยังเนาะครับ เกิดดีอยู่ ทึ่งหญ้าทึ่งอ้อยล่ะครับ เอาเป็นคิดสั้นๆเฮ็ดมาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะครับ หลังจากปีใหม่ กะ ยาก หลายสิ่งหลายอย่างครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งมือนึง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังทักทายพี่ทักทายน้องครับ เอาครับเป็นคลิปสั้นๆสามทิดกสิขอตัวขออนุญาตไปตัดผักเอาผักให้เข้าเจ้าซอยย่านางก่อนเนาะครับย่านางก็อยู่ผู้เดียวครับแม่บ้านก็บ่ได้ออกมาเนาะครับผู้เปิดฟ้าวน้ำลูกน้ำหลานสิลงกรุงเทพกรุงไทยก็มีครับ ครับปีใหม่นี้สามทิดก็ขออำนวยอวยชัยขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทำธุรกิจหยังก็ให้ ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะครับ ลูกหลานผู้เดินทางไกลผู้เดินทางกับกรุงเทพกรุงไทยก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับผู้ดีผู้อยู่ก็ให้มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชคเนาะครับ ครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ